สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ ถ้าเจอผมแล้วก็ช่วยขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาพูดถึงแมนยูนะครับ วันนี้พูดถึง สามทีมที่มาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกันเนาะ หัวตาราง คือ ม้าสามตัวครับที่ขับเที่ยวแย่ง แชมป์พรีเมียร์ลีกกันอย่างเมามันครับ ใน10นัดสุดท้ายนะครับ มาพูดถึงก็คือ อาร์เซนอล ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้ครับวันนี้ ม้าสามตัว โปรแกรมทั้ง3ทีม10นัดสุดท้ายนะ เอาเรียงตามลำดับความหนักตามที่ความคิดผมนะ <laughs> ไม่รู้ของความคิดใครนะนี่ความคิดผม คือ อาร์เซนอลจะหนักสุดครับอาร์เซนอลจะเจอแมนซีเจอเชลซีเจอสเปอร์ รองลงมาก็น่าจะเป็นแมนซีครับ หนักรองลงมาก็เป็นแมนซิตี้ ก็เจออาร์เซนอล เจอสเปอร์นอกนั้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ จะเป็นเจอสเปอร์เจออาร์เซนอลนี่นัดแรกๆเลยที่หลังจากเบรกทีมชาติมั้งครับแมนซิตี้ เบาสุดก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลครับผู้พี่ครับก็คือ มีเจอสเปอร์ไป เจอสเปอร์ในบ้านแล้วก็ ไปเยือนแมนยูนั่นแหละคู่รักคู่แค้นนะ แมนยูนี่ก็ไม่ได้ ไม่ยากแต่ก็ ไม่ง่ายนะครับเพราะแมนยูเตะในบ้านก็ศักดิ์ศรีก็ค้ำคออยู่นะก็ต้องเล่นเต็มที่ ลุ้นแชมป์กันสนุกทีเดียวครับนั่นคือโปรแกรมนะที่เหลือ ที่จะได้เจอใคร แต่ความเห็นส่วนตัวของผมนะนี่ผมวิเคราะห์ออกมาแบบนี้ครับว่า แมนซิตี้ครับน่าจะมีโอกาสได้แชมป์มากที่สุดเพราะว่า เขาจะได้เจอกับ อาร์เซนอลก่อนถ้าเขาผ่านอาร์เซนอลนัดนั้นไปได้นะครับ นัดที่เหลือต่อไปก็คงจะ เป็นงานที่ไม่ยากเท่าไหร่นะคิดว่านะ ลองมาครับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลนี่ ถ้าเจอสเปอร์แล้วก็เจอแมนยูเนี่ยถ้าผ่านแมนยูไปได้เนี่ยก็ โอกาสได้แชมป์ก็น่าจะสูงเหมือนกันเพราะว่าตรงนั้นเจอทีมเล็กหมดเลยครับ ลิเวอร์พูลนี่ก็โอกาสสูงเหมือนกันครับต่อมาครับอาร์เซนอล ที่3เนาะโอกาส ได้แชมป์อันดับ3แต่ว่าก็ไม่ใช่ไม่มีโอกาสครับถึงจะเจอทีมใหญ่เยอะแต่ว่าถ้าเขาผ่าน แมนซิตี้ที่เขาเจอนัดแรกไปได้แล้วก็ ทำได้ดีเมื่อเจอเชลซีแล้วก็เจอสเปอร์นะผมคิดว่า อาร์เซนอลก็น่ากลัว แต่เป็นลำดับ3แล้วกันเพราะว่าโปรแกรมไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ครับ นั่นแหละครับตามนั้นเลย แมนซิตี้ลิเวอร์พูล อาร์เซนอลครับ มา3ตัวนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ